สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหว อัปเดตความน่ารักของน้องไรอัลกาจบัณฑิตกันค่ะ ก็เจอกันวันนี้นะคะ 18 สิงหาคม 2566 ค่ะ หยิบคลิปน่ารักน่ารักนะคะ จากน้องไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ มาฝากแม่แม่ FC แฟนคลับค่ะ ไม่คิดเลยนะคะว่าลูกชายนะคะ จะเอวหวานได้ขนาดนี้ ใครนะคะแม่ๆคนไหนที่กำลังเหนื่อยๆล้าๆกำลังเครียดๆอยู่นะคะ มาเพิ่มรอยยิ้มกันทางนี้ค่ะ เข้ามาเข้ามาเข้ามาค่ะ ดูคลิปนี้แล้วนะคะ จะได้ดูไปยิ้มไปนะคะ จะได้ความสุขนะคะ อาการเหนื่อยๆล้าๆก็จะหายไปทันทีเลยนะคะ ก่อนที่จะไปอัปเดต โพสต์ของน้องนะคะ เราก็มาชมคลิปน่ารักน่ารักของน้องกันก่อนค่ะ
แล้วคลิปน่าจะเต็มเลยเพื่อน ต้องขอโทษไปด้วยนะครับทำอะไรที่ไม่ค่อยน่ารัก แต่ว่าก็จะมีรอบต่อๆไปที่ทำอีกแน่นอนครับ
เป็นไงล่ะคะแม่แม่ลูกชายเราสุดยอดไหมล่ะคะ มาต่อกันด้วยภาพนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ จาก Facebook กาจบัณฑิตจำปาสินนะคะ ภาพบรรยากาศนะคะ การพักผ่อนนะคะ ที่น้องเก็บมาฝาก FC แฟนคลับนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ นานๆจะได้เห็นน้องในอิริยาบถที่ได้พักผ่อนแบบนี้นะคะ ขอให้น้องนะคะ ก็ชาร์จแบตให้เต็มที่เที่ยวให้สนุกนะคะ โพสต์จาก Facebook กาจบัณฑิตจำปาสินค่ะ ชาร์จแบตชีวิตกันหน่อยบรึน ต่อด้วยโพสต์ที่2นะคะ จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ มิตรภาพ ความผูกพัน ความคิดถึงมีให้กันเสมอ #ไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ ก็เป็น ความน่ารักของน้องไรอันนะคะ น้องเก็บภาพน่ารักน่ารักนะคะ มาฝาก FC แฟนคลับค่ะ กับการพักผ่อนนะคะขอขอบคุณภาพน่ารักน่ารักในทริปนี้นะคะ ขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook กาจบัณฑิตจำปาสินและ Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะ